สวัสดีครับ บันทึกลับสามก๊กนะคลิปนี้เดี๋ยวจะมาดูอัญเชิญ แม่ทัพอัญเชิญมิตินะครับอ่ะมาดูว่าตัวไหนเป็นยังไงบ้างนะ ก็เป็นตัวที่ ห้า กับตัวที่หกเนาะเป็นชุดที่สามเข้ามาแล้วนะ ตัวที่ห้ากับตัวที่หกเป็นยังไงบ้าง เหมาะสมกับตัวไหนควรเลือกตัวไหนมาใช้ตัวไหนน่าเลือกใช้ใช้กับทีมไหนนะครับสำหรับทาเคดะนะ ก็เป็น damage เดียว แรงๆไปเลยเน้นๆไปเลยตัวเดียวแต่ว่า damage นี้ได้มาชัวร์ๆนะครับแล้วก็ยังมี buff เพิ่มมาเยอะอยู่นะ มี buff สุ่ม buff อีกได้สี่ buff ก็หลายค่าสถานะนะ ลมป่าไฟเขา ก็เพิ่มโจมตีให้ของทาเคดะได้อีกนะ ส่วนโมริเนี่ย ก็ถ้าชอบเสี่ยงหน่อยก็โมรินะแต่ว่าได้ damage มาเยอะ ถ้าเกิดว่าตัวติด debuff เยอะนะ ก็ต้องลุ้นเอานะครับถ้าเกิดว่าชอบแบบลุ้นนะทาเคโมริเนี่ยจะว่าทำ damage ได้เยอะก็เยอะแต่อาจจะทำ damage ไม่ได้เลยก็ก็ได้นะเพราะว่าขึ้นอยู่กับ buff นะ debuff ที่โดนแล้วก็ยังทำให้ฝั่งแถวหน้าเนี่ยอ่อนลงนะทำให้ฝั่งแถวหน้าไม่ได้รับ debuff เนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบตัวไหนก็เลือกเอานะชัวร์ๆเลยก็ทาเคดะแต่ถ้าลุ้นหน่อยก็โมรินะครับแต่ว่าก็แรงนะโมรินี่ก็น่าลุ้นนะก็ถ้าเกิดว่าโดน debuff ทั้งทีมอะแล้วออก skill โดนแบบหนักๆทั้งทีมเลยนี่ก็โอเคเลยนะมาดูกันก่อนที่ตัวแรกนะครับตัวแรกก็คือแม่ทัพทาเคดะชินเกนอ่าตัวนี้ก็ดูแล้วเหมือนจะเป็นธาตุเนาะธาตุลมธาตุไฟนะป่าแล้วก็เขานะครับแล้วเราไปไหนครับอ่ะเราก็นั่งดูคลิปอยู่นี่แหละนะครับ <laughs> แปลวอ่ะลมเป็น skill โจมตีทั่วไปนะก็จะสุ่มโจมตีสี่ลายสร้าง damage กายภาพ หนึ่งร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สร้าง damage กายภาพใส่เป้าหมายต่างหาก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเป้าหมายต่างหากนี้น่าจะเป็นแค่ตัวเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าโดนทั้งสี่ตัวเลยนี่น่าจะแบบโกงเวอร์เลยนะแรงเวอร์เลยนะเพราะว่าดูแรงแรงกว่าการ skill ค่าโกรธอีกอะนะเพราะงั้น damage เป้าหมายต่างหากเนี่ยน่าจะโดนแค่ตัวเดียวนะมาดู skill ไฟตัวที่สองนะเป็น skill ค่าโกรธที่ศูนย์ดาวจะสุ่มสี่ลายสร้าง damage กายภาพ สามร้อยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สร้าง damage กายภาพใส่เป้าหมายต่างหาก หนึ่งพันหกร้อย สร้าง damage ใส่ หนึ่งพันหกร้อย อ่ะแรงมากเลยนะ และยังใช้เอฟเฟกต์สุ่มจากกลยุทธ์อ่ะ กับเป้าหมายหนึ่งอย่าง กลยุทธ์เนี่ยก็คือจะสุ่มนะ แม่นยำ หลบหลีก พลังโจมตีลด พลังป้องกันลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งนะ หนึ่งอย่างนะครับ จะโดนเอฟเฟกต์นี้หนึ่งรอบ และขณะเดียวกันเลี่ยง damage ของศัตรูลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อีกสองรอบ ตัวนี้ก็จะแยกกันนะ เพราะว่าเลี่ยง damage เนี่ยโดนชัวร์ๆอยู่แล้วนะ แต่ว่ากลยุทธ์เนี่ยก็ต้องมาสุ่ม โดน debuff อีกทีหนึ่งนะ ที่ศูนย์ดาวไปละ ที่สี่ดาวเนี่ย จะโดน damage ต่างหาก สองพันน่ะ สี่ดาวนี้ก็ยังน่าจะมีคนใช้อยู่มั้ง น่าจะยังพอหา พอจะหาคนใช้ได้อยู่เนาะสำหรับสี่ดาว สายเติมเนี่ย เติมหนักๆหน่อยเนาะ ก็น่าจะพอมีสี่ดาวได้ ใช้เอฟเฟกต์สุ่มจากกลยุทธ์ จะโดน สองเป้าหมาย เป้าหมายจะโดน debuff สองอย่างนะ เออ แล้วก็ damage เลี่ยง damage เนี่ยจะโดนไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากลยุทธ์เนี่ยจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เพิ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มาดูที่เจ็ดดาวนะ จะมีใครใช้ไหมเนี่ย เจ็ดดาวเนี่ย แม่ทัพมิตินะ เจ็ดดาว อ่าโดน damage ไป สี่ร้อยเก้าสิบห้า damage ต่างหาก สองพันสี่ร้อย แรงมากนะ สองพันสี่ร้อย ตายเลยอ่ะ ผมว่านะ ถ้าแบบพลัง ไม่ต่างกันอ่ะ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์สุ่มจากกลยุทธ์ สองเป้าหมายเหมือนเดิมนะ เท่ากับสี่ดาวนะ สี่ดาวก็สองเป้าหมายต่อเนื่องหนึ่งรอบ ขณะเดียวกันเลี่ยง damage ศัตรูลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เพิ่มขึ้นนะจาก ยี่สิบ เป็น สามสิบ และกลยุทธ์เนี่ย ก็จะลด ลดเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่ลดลง ก็ยังเป็น สี่ตัวเหมือนเดิม skill ไฟไปแล้ว skill ป่า ช้าเหมือนป่า ทำไม ชื่อ skill แปลกๆนะ ช้าเหมือนป่า มาดูที่ศูนย์ดาวนะ สุ่มศัตรูสี่รายสร้าง damage กายภาพ ห้าร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง damage กายภาพใส่เป้าหมายต่างหาก สองพัน ตัวนี้ศูนย์ดาวอ่ะ แต่ว่าอ่ามันเป็น skill ถ้าไม่ตายเนาะ ก็ต้องแรงนิดนึง เท่ากับสี่ดาวเลยนะ สองพัน กลยุทธ์ แต่ว่า เอฟเฟกต์กลยุทธ์เนี่ยจะได้แค่หนึ่งอย่าง ขณะเดียวกัน damage เพิ่มขึ้นและ damage ลดลงให้กับตัวเอง อ่ะ ตัวนี้จะเป็น buff ให้ตัวเองแล้วนะ เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage แล้วก็ damage ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นตัว ตัวนี้ ตัว skill ค่าโกรธนะ จะเป็นเลี่ยง damage ของศัตรูลดลง แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเพิ่ม damage แล้วก็ลด damage ให้ให้ตัวเองนะ เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะต่างกันหน่อยนึงนะ สำหรับ ค่า skill ถ้าไม่ตาย ค่าจิตสังหารเริ่มต้นที่ห้าสิบแต้มอ่าเพื่อนออก turn จะฟื้นฟูให้ตัวเองอีกยี่สิบห้าแต้มกระตุ้นหนึ่งครั้งโอเคเหมือนกันนะ โอเค เอ่อตัวนี้ก็เหมือนปกติทั่วไปเนาะ ที่สี่ดาว จะโดน damage ต่างหาก สองพันสี่ร้อย เอาแค่สี่ดาวนะแล้วก็ได้ออกถ้าไม่ตายเนี่ยก็ตายแล้วนะ เออได้ออกสอง skill เนี่ยโหถ้าโดนตัวไปก็เรียบร้อย สุขิต <laughs> อ่ะโอเคใช้เอฟเฟกต์สุ่มจากกลยุทธ์สองเป้าหมาย กลยุทธ์แต่ละกลยุทธ์เนี่ยเพิ่มเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะก็ยังเพิ่ม damage ลด damage ให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็ที่เจ็ดดาว เพิ่มเป็น สองพันแปดร้อย นะเป้าหมายต่างหาก สองพันแปดร้อย แรงมาก นะลด damage ให้ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพิ่ม damage แล้วก็ลด damage ให้ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลยุทธ์เนี่ย debuff จะเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าโดน debuff level เจ็ดนะ โดนกลยุทธ์ไป พลังป้องกันลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ โดน ตัว ค่าโกรธไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เลเวลเจ็ดนะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโหอย่างโหดเลยนะอีกทีมหนึ่งนี่บางไปเลยนะแต่ว่า ก็สุ่มยากหน่อยเนาะเพราะว่าต้องสุ่มถึงสี่ ถึงสี่ buff debuff เนาะ อ่ะมาดู skill เขานิ่งดุจหินผา เป็น skill passive นะตัวนี้ ในการเริ่มต้นของแต่ละรอบจะทำการสุ่มสถานะระหว่าง ธงลมธงไฟธงป่าและธงเขาไม่มีธงเรานะครับอ่ะมุกแป๊กอีกแล้ว อ่าหนึ่งอย่างต่อเนื่องหนึ่งรอบก็คือสุ่มสี่อย่างนี้ อ่า ตอนเริ่มต้นจะได้รับค่าจิตสังหารห้าสิบแต้มจำนวนท่าปล่อยท่าไม้ตายของตนเองบวกอีกหนึ่งก็คือจะเพิ่มโจมตีได้อีกหนึ่งครั้งเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ที่โกงโกงกันก็จะมีตัวที่เพิ่มบวกหนึ่งนี่แหละนะที่โกงได้นะ ก็จะโกงชาวบ้านหน่อยนะปล่อยพลังได้เยอะกว่านะ ไหนละ อ่าตัวนี้ธงลม หลังจากโจมตีจะได้รับออก turn เพิ่มหนึ่งครั้ง หนึ่งรอบจะออก turn ได้มากสุดหนึ่งครั้งนะธงลมนี่ก็ดีเลยนะทำ damage เพิ่มได้อีกหนึ่งครั้งนะ ซึ่งแยกจากตรงจำนวนปล่อยท่าไม้ตายด้วยนะเออหนึ่งครั้งเป็นสามครั้งเลยเนี่ย อ่ะ ธงไฟนะ สร้างความเสียหายการโจมตีครั้งถัดไปเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายนะ damage ความเสียหายที่ทำได้ถือว่าทำได้หนึ่ง หนึ่งพัน ก็จะเพิ่มเป็นพันหก เพราะงั้นถ้าเกิดว่าการโจมตีครั้งถัดไป เป็นการโจมตี skill ท่าไม้ตายเป็นโจมการโจมตีท่าฆ่าโกรธหรือท่าไม้ตายเนี่ยโหจะแรงมากเลยนะถ้าเกิดว่าได้ buff ธงไฟมานะ ธงป่า แต่ เมื่อได้รับการโจมตีจะสะท้อน damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายโอ้ ตัวนี้ไม่ได้บอกด้วยนะว่าสะท้อนกี่ครั้งนะ ถ้าเกิดว่าได้รับธงป่ามา ได้รับ buff ธงป่ามา แล้วโดนโจมตีไปสามตัว โดนสะท้อนทั้งสามตัวหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าโดนสะท้อนทั้งสามตัวเนี่ยตัวนี้ต้องทับ ทำเลือดไว้เยอะๆเลยนะเพื่อ ให้สะท้อน damage ได้ นานๆหน่อยนะและโดนไป หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะถ้าเกิดว่าเรา เลือดเราหมื่นล้าน โดน damage มาหมื่นล้านสะท้อนกลับไปหมื่นห้าพันล้านนะ โอ้หมายความว่าถ้าเกิดว่า โดน skill เข้ามานี่เราตายนี่อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะตายเหมือนกันนะถ้าแบบ เลือดพอๆกันนะ ถือว่าเป็น skill ที่โกงเหมือนกันเลยนะตัวนี้ เพราะว่าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายอ่ะไม่ใช่ของ damage ก็คือเราโดนเท่าไหร่สะท้อนกลับไป หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตัวนี้ buff ธงป่านี่ก็ดีนะ อ่ะทีนี้มาดูธงเขานะ ธงเขาเนี่ยจะดูดซับความเสียหายเมื่อโดนโจมตี จะดูดซับความเสียหายได้มากสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด อ่าของ เอช พี สูงสุดถ้าเกิดว่าเลือดเรา เลือดเรา หนึ่งหมื่น ล้าน ก็สามารถดูดซับได้สูงสุด สามพัน ล้านโอ้ซึ่งถ้าเกิดว่าโดน damage ไปขนาดนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่นะเนื้อหนักอยู่นะ อ่าแต่ว่าเราต้องมีชีวิตรอดเพื่อที่จะไปทำ damage ด้วยนะ การทำ damage คำโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยก็จะเป็น นี่แหละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเอาไปทำเป็น damage ให้เราได้นะประมาณนี้เนาะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดพลาดนะความเสียหายที่ดูดซับทั้งหมดไว้นะ ก็ดูดซับมา สามพัน ล้านครั้งต่อไปเราก็จะบวกเพิ่มอีก สามพัน ล้าน ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ เออ ที่สี่โอ้ ที่เลเวลสี่ก็คือสี่ดาวนะ จะได้สองอย่างเลยอะ สุ่มสถานะสองอย่างนะ เริ่มต่อสู้ค่าจิตสังหารเจ็ดสิบห้าแต้มโอ้ บวกหนึ่งเหมือนกัน เออตัวนี้ ธงลม จะได้ออก turn เพิ่มหนึ่งครั้งและค่ากดสองแต้ม ได้มากสุดหนึ่งครั้งโอเคค่าความธงไฟจะเพิ่มเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หกสิบ เป็นสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สะท้อน damage จากหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดูดซับจะได้มากสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค แล้วที่ แล้วที่เจ็ดที่เจ็ดดาวเลย เจ็ดดาวก็จะเป็นสองอย่างเหมือนเดิมนะ ค่าจิตสังหารเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยแต้มโอ้ จำนวนปล่อยท่าไม้ตายยังหนึ่งรอบเหมือนเดิม ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้รับ buff ธงลม จะออก turn เพิ่มหนึ่งครั้งและค่าโกรธสี่แต้ม ธงลมตัวนี้ไม่มีแต่ buff ดีๆเลยนะธงไฟเนี่ยเพิ่ม damage ถัดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ธงป่าเนี่ยโอ้โหสะท้อน damage สองร้อย ธงเขาจะดูดซับได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี แล้วก็เอาไปปล่อยทำเป็น damage โอ้ตัวนี้ก็ เป็น ตัวที่ โหดเลยนะ skill นี้ skill passive ตัวนี้ก็ดีเลยนะ แล้ว skill ก็แรงด้วยนะ เป้าหมายต่างหากอีก สองพัน โอ้นี่แค่แบบ ศูนย์ดาวนะ แรงเลยนะตัวนี้ โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงนะตัวนี้แรงมาก เงื่อนไขการใช้ก็ไม่มีอะไรเลยนะ ผมว่าเหมาะกับทุกทีมเลยนะ ยิ่งตัวที่ทีม ขาด damage เนี่ย damage น้อย ก็เอาไปใส่เพิ่มในทีมได้เลย อ่ะมาดูตัวที่สอง ก็คือโมริโมโตนาริ อ่าตัวนี้ก็การโจมตีทั่วไปทำ damage เวทมนต์ใส่ฝ่ายศัตรูทั้งหมด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เบาๆอยู่นิดนึงนะแต่ว่าเป็นการโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมด อ่า และสร้าง damage เวทมนต์ให้กับเป้าหมายที่มีค่า effect debuff อีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าดูจากตรงนี้ก็ ดูจาก skill โจมตีทั่วไปเนี่ยก็เอาไว้หลังๆนะ ก็น่าจะยืนแถวหลังนะเออเพื่อให้ฝั่งศัตรูโดน debuff ก่อนถึงจะโดน damage อีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มาดู skill ค่าโกรธ skill ค่าโกรธที่ศูนย์ดาวเนี่ยจะทำ damage เวทมนต์ใส่ศัตรูทั้งหมด สองร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สร้าง damage ให้กับเป้าหมายที่มี effect debuff อีก หนึ่งพันสองร้อย โอ้ตัวนี้ก็แรงอยู่นะ หนึ่งพันสองร้อย นะ แต่ว่าต้องโดน debuff ก่อน มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูแถวหน้าเข้าสู่สถานะ ดินแดนแห่งลมต่อเนื่องหนึ่งรอบ ดินแดนแห่งลมเนี่ยจะไม่จะไม่สามารถรับ buff status ได้สามอัน ก็พวกโจมตีพวกป้องกัน พวกแม่นยำ พวกหลบหลีก พวกอะไรพวกนี้นะ ได้สามอัน ก็ทำให้แถวหน้าเนี่ยอ่อนลงอีกนิดนึงนะ ทั้งหมดหนึ่งรอบ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูแถวหน้าอีกแล้ว แถวหน้าอีกแล้วนะ เข้าสู่สถานะเลือดไหลต่อเนื่องสองรอบ สถานะเลือดไหลเนี่ยโดน damage ไป สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดก่อนการดำเนินการมองข้ามป้องกัน สูงสุดก่อนดำเนินการนะ ก่อนดำเนินการนี้หมายถึงว่า น่าจะเป็นเลือดของ ตัวโมริเองนะครับ อย่างเช่นถ้าเลือด ที่ผมเข้าใจนะ ถ้าเกิดว่าเลือดเหลือ หนึ่งหมื่น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพัน ก็จะโดน damage ไปประมาณนี้นะครับ มองข้ามป้องกันด้วยนะ เพราะงั้นถ้าเกิดว่า ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ ยิ่งเหลือเลือดมาก damage ก็ยิ่งแรงนะครับ ขณะเดียวกัน ยังทำให้ฝ่ายเราทั้งหมดเลี่ยง damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบ อ่าก็เพิ่ม buff ให้ทีมเราเป็น buff เลี่ยง damage นะ เอามาดูที่สี่ดาวก่อน สี่ดาวทำ damage เบี้ยใส่ สามร้อยหกสิบ ถ้าโดน debuff เนี่ย หนึ่งพันหกร้อย เหมือนกันนะ มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูแถวหน้าเข้าสู่สถานะดินแดนแห่งลม ดินแดนแห่งลมของสี่ดาวเนี่ย buff status ทั้งหมดไม่ได้เลยนะ ไม่สามารถรับ buff status ทั้งหมดเลยนะ ก็คือ buff ที่ใส่มาเนี่ยแถวหน้าไม่ได้รับ buff เลยนะ พวก เอ่อจกนี่โดนจกเนี่ย buff status จะเยอะเนาะ ถ้าเกิดว่า ตัวเนี้ยน่า ใครที่มีคู่อริเป็นจกนะ ตัวนี้น่าใช้มากครับบอกเลย และแต่ว่าต้องต้องสี่ดาวด้วยนะ ถึงจะดีนะครับ แล้วโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูแถวหน้าเลือดไหล อ่า ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นจาก หกสิบ เป็น เจ็ดสิบ แล้วก็ damage ที่โดนเนี่ยจะโดนไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดนะ ก่อนก่อนดำเนินการ ตัวนี้ผมก็เนี่ยไม่รู้ว่าตีความหมายของก่อนดำเนินการผิดไปหรือเปล่านะ ก็เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เจ็ดดาว ดูเพิ่ม สองพัน นะ แล้วก็เพิ่มโอกาส debuff เนี่ยเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โห ตัวนี้ แหลมเลยนะ อ๋อ เหมือนเดิม เลือดไหลเนี่ยจะโดน damage เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด อ่า ก็แรงขึ้นอีกนะ เจ็ดดาว จะมีใครได้ไหมปา ทีนี้มาดู skill ท่าไม้ตายกันบ้างนะ skill ท่าไม้ตายเนี่ย ตัวที่โดน debuff เนี่ย พันหกร้อย นะ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูแถวหน้าติดสถานะดินแดนแห่งลม ดินแดนแห่งลมตัวนี้ก็ สาม status เหมือนกันนะ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เข้าสู่สถานะเลือดไหล เลือดไหลตัวนี้ก็ยัง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะ อ่ะ มาดู สี่ดาว สี่ดาวก็ สองพัน ปุ๊บ เลือดไหลเท่ากัน เท่ากัน อ่า เมื่อเริ่มค่าจิตสังหาร ห้าสิบ แต้ม เมื่อเพื่อนออก turn จะเพิ่มให้ ยี่สิบห้า แต้มกระตุ้นเพียงหนึ่งครั้ง อ่า เหมือนกัน เหมือนตัวอื่นๆนะนะ ไม่สามารถรับ buff status ทั้งหมดได้ damage ได้รับ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด ที่เจ็ดดาว ที่เจ็ดดาวตัวที่โดน debuff เนี่ยจะโดน damage อีก สองพันสี่ร้อย นะ มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้ ตัวนี้เจ็ดดาวเนี่ย โอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็คือติดสถานะแน่นอนนะ ไม่สามารถรับ debuff ไม่สามารถรับ buff ทั้งหมดได้เลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถวหน้าโดนเลือดไหลอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ Damage เลือดไหลก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุด เออ ถ้าไม่ตายก็ ดูจากตรงนี้ก็ แรงอยู่นะ แต่ว่ามีแรงเท่าทาเคดะ นะคือ แต่ว่าดีที่มีติดสถานะนะ ติดสถานะอีกทำให้แถวหน้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ตายง่ายขึ้นนะ ตายเร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ดีนะ แต่ว่าต้องเลือกใช้หน่อยสำหรับ ต้องให้อีกฝั่งหนึ่งติด debuff ก่อนนะครับ ถึงจะ ได้ประสิทธิภาพ หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะ เพราะงั้น ก็มาดูที่ skill ที่สาม skill passive เมื่อเริ่มต้นต่อสู้ทำให้แถวหน้าฝ่ายเราได้รับผล debuff status สามชนิด อ่าไม่ได้รับผล debuff status สามชนิดนะครับ ต่อเนื่องสองรอบ อ่า ไอตัวนี้ ใส่ debuff ใส่แถวหน้าฝั่งศัตรู แล้วก็ทำให้ฝั่งเราเนี่ยไม่ได้รับผล debuff ด้วย เพราะงั้นก็เป็นการ แก้ตัว ตัวมันเองนะ เออ เหมือนแก้ทางตัวมันเองอะต่อเนื่องสองรอบ แต่ว่าได้แค่สองรอบนะครับ ทำให้การโจมตีจากแถวหลังสร้างความเสียหายจริง สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุด จะอยู่จนสิ้นสุดการต่อสู้เริ่มเริ่มการต่อสู้ จะได้รับค่าจิตพลัง ห้าสิบ ห้าสิบ แต้มจำนวนการปล่อยท่าไม้ตายของตนเองบวกหนึ่ง ตัวทาเคดะเมื่อกี้นี่ก็บวกหนึ่งนะไอ้หลายบวกบวกหลายอย่างอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น ธาตุลม ก็จะเพิ่มโจมตีให้ตัวเองอีกหนึ่งครั้งนะ ตัวนี้ทำให้แถวหลังสร้างความเสียหายจริง สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุด เอ้ย แถวหลังสร้างความเสียหายได้ด้วย แถมแถวหน้าก็ไม่โดน debuff นะ ก็เป็นการแก้ทางในตัวมันเอง เพราะงั้นถ้าเกิดว่าฝั่งเรามีโมริโคโกโร่ เอ้ยไม่ใช่โมริโมโตนารินะ ก็ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งศัตรูมีตัวโมริเหมือนกัน เอฟเฟกต์ตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีผลนะ เอฟเฟกต์ตัว ดินแดนกับเลือดไหลเนี่ยสอง สอง turn แรก นะสองรอบแรก จะไม่มีผลนะ แต่ว่าก็เป็นตัวที่น่าใช้เหมือนกันนะ แต่ก็อย่างที่ว่าต้องเป็นไว้หลังตัวที่มีเอฟเฟกต์ debuff เอฟเฟกต์ debuff นี้ก็มีกันทุกก๊กนะ ทุกก๊กมีตัวที่มีเอฟเฟกต์ debuff อยู่แล้วนะ เอ่ออย่างเช่นเอ่อวุยเนี่ยก็โจเฮา โจเฮานี่ มีลด ลดสถานะอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะแห่หัวตุ้นก็มี เตียวเลี้ยวก็มีนะ เออถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะจกเนี่ยก็จะมีจูล่งลุงเตียวหุยลุง จูกัดกัวอ่ะที่ มี มี debuff นะ ง้อเนี่ยลิบงซุนเกียนไทสูจู้ ขุนศึกเนี่ยก็มีตั๋งโต๊ะอ้วนเสี้ยวประมาณนี้นะครับ ที่ก็ ถ้าเกิดว่าเราใช้โมริเนี่ยก็ต้องเอาไว้ หลังจากตัวพวกที่ติดสถานะ ออก skill ไปแล้วนะ ตัวนี้ถึงจะออกมาแรงนะครับ เพราะงั้นตัวนี้ก็มีข้อจำกัดนิดนึงเนาะ สำหรับการใช้ของโมรินะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ